วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอเลาขวัญ
ขอนำชมวิดีโอพรีเซนเทชั่น
ในการปลูกส้มเขียวหวาน
ของเกษตรกรหมู่ สิบสาม ตำบลเลาขวัญ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเดือนฉาย ปัญญาวุฒิวรกุล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอเลาขวัญ วันนี้นะคะ เราก็ได้เข้ามาอยู่ในสวนส้มแห่งนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปชมสวนกันค่ะ ไปกันเลย ภายในสวนแห่งนี้ค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่แล้วก็ปลูกอะไรบ้างคะ
พื้นที่ตรงที่เราเราเดินเข้ามาตรงเมื่อครู่เนี่ยนะฮะมีประมาณสี่ไร่นะครับ ก็มีมะนาวนะครับแล้วก็มีส้มซึ่งเราปลูกแซมอยู่กับมะนาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะครับ ด้านหลังด้านหลังจะเป็นต้นหม่อนซึ่งเราปลูกไว้เป็นวินเบรกนะฮะ เพื่อบังลมไม่ให้เข้ามาปะทะในดงส้มกับมะนาวเราแล้วก็มีมะขามป้อมบางส่วนอยู่ด้านหลังครับ
อืมเมื่อกี้ได้ยินคำว่าส้มอ่าเป็นส้มอะไรอะคะ
ที่เราปลูกนี่เป็นส้มเขียวหวานดำเนินครับผม
อืม
นะครับผิวมันจะออกเขียวนิดนึง นะฮะพันธุ์มาจากเอ่ออำเภออัมพวานะครับในในสวนนี้ใช้ต้นตอซึ่งเป็นต้นมะขวิดนะครับมะขวิดเนี่ยมันจะมีรากแก้วแล้วก็ทนแล้ง
ค่ะ
หาอาหารเก่ง เราเสียบส้มลงไปแล้วเนี่ย
อืม
จากที่สังเกตดูจะทำให้ส้มเนี่ยมีเมล็ดค่อนข้างจะน้อยนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เลยที่สวนนี้ เราเน้นทาง อินทรีย์เป็นหลักนะฮะ
ค่ะ
โดยโดยทั่วไปปีหนึ่งเนี่ยเราจะไม่เคยให้ สารเคมีพวกยาฆ่าแมลงเลย เราจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีเป็นบางส่วนนะฮะจะทำให้มันค่อนข้างจะปลอดสารพิษนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะการตลาดอะคะพี่มีคนมารับหรือว่าเราไปส่งหรือว่าเรามีการจัดตั้งเพจของตัวเองไหม
ตอนเอ่อณตอนนี้เรื่องเพจเรื่องออนไลน์เรายังไม่ได้ทำนะฮะก็จะให้ลูกสาวทำอยู่แต่เรื่องตลาดจริงๆแล้วนะเราขายกับ
ค่ะ อืม
ลูกค้าที่ไปคั้นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพเพราะว่าของเราเนี่ยปลอดสารพิษไม่ได้ใช้สารเคมีเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มีลูกค้าประจำอยู่ครับผม
อ๋อเดี๋ยวหนูรบกวนให้พี่เกชานะคะฝากถึงสวนแห่งนี้หน่อยนะคะ
ครับสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องการปลูกส้มนะฮะในเขตพื้นที่แห้งแล้งนอกเขตชลประทานนะฮะ ที่สวนผมก็ยินดีต้อนรับในในให้คำปรึกษานะครับ มาเยี่ยมชมสวนมาได้นะฮะที่อำเภอเลาขวัญของเรานะฮะตำบลเลาขวัญ ยินดีต้อนรับเสมอทุกท่านครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ